สวัสดีครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันหน้าร้านโยอาซุบิชาบู เอ้ย ไม่ใช่นะฮะ Oyasumi นะ เออ ฟังเพลงโยอาซุบิเยอะเกินไปนะครับ <laughs> Oyasumi นะ ก็อยู่ตรงนี้แหละ ตรงหัวนวรัตน์นี่แหละนะครับ ถ้ามาจากทางต้นยางก็เลี้ยวขวามา แล้วก็จะมีสามแยกนิดนึง ร้านก็จะอยู่ทางขวามือนะครับ ก็หาที่จอดกันดีๆแล้วกันนะ แถบนี้มันไม่ค่อยมีที่จอดรถนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวรสชาติอาหารจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราพาเข้าไปชิม อันนี้เนื้อเซตแรกนะครับผม เขาก็กำลังเขียนอย่างขมักเขม้นหมูนะครับผม หมูก็จะมีสามชั้น สันคอ สันนอกนะครับ กิมจิ สั่งได้จานเล็กจานใหญ่นะครับ ครั้งละไม่เกินสาม แล้วก็เนื้อนะฮะ เนื้อนี้มาแรกนะ แล้ววันนี้นะครับ พาสามเก้าเก้านี่ก็จะมีสามชั้น สันคอ ริบอาย ใบพาย เนื้อนอก กิมจินะครับผม แต่ว่าวันนี้นี่คือเหมือนจะมีแค่สามชั้น ริบอาย แล้วก็ใบพายนะครับ แค่นั้นเองเนาะมาดูเมนูทานเล่นกันนะฮะ ก็มีเกี๊ยวซ่าหมูนะ ไก่ทอด เกี๊ยวทอด ยำปูอัด ข้าวผัดกระเทียม อันนี้เป็นพวกเมนูหมูปกตินะครับ ก็จะมีหมูหมักไก่หมักเนื้อหมักหมูเด้ง เกี๊ยวหมูปูอัดนะ กุ้งนะครับ อ่า กุ้งนี่ก็เรียกว่าเป็นทีเด็ดของที่นี่นะฮะ แล้วก็มีหมึกสด หมึกกรอบนะ แมงกะพรุน ปลาดอลลี่ ลูกชิ้นปลา เต้าหู้ปลานะ ฮอทดอก ไข่ ตับ แล้วก็มีเต้าหู้ไข่นะครับผม อ่า ทานไม่หมดนี่ปรับขีดละสามสิบนะฮะ เออ โอเคฮะ เราก็อยู่กันข้างในร้านแล้วนะ ตอนนี้ร้านชื่ออะไรนะ เดี๋ยว เดี๋ยวจำไม่ได้ <laughs> เรามาดูกันเลยดีกว่า นี่ของกินเล่นเราสั่งมาเยอะแยะมากมายนะครับ นี่ ข้าวผัดกระเทียมที่ชื่นชอบนะครับผม แต่ผมจะรับทานนะ อืม อืม คล้ายๆบ๊ะจ่างนะครับ เหนียวหน่อยบ๊ะจ่างนะ เกี๊ยว <coughs> เกี๊ยวซ่านะครับผม อืม
อร่อยอร่อยเกี๊ยวอร่อย
ร้อนร้อน แล้วกรอบไง เขาจะมีน้ำจิ้มดำนี่ให้นะผมว่ามากินกับเกี๊ยวซ่านั่นแหละไก่คาราเกะนะฮะ
ไก่ทอดธรรมดา
เอาเหรอ ไก่ทอดธรรมดานะฮะ อันนี้อันนี้ปูอัดนะผมแล้วก็พวกเนื้อต่างๆนี่เราเดี๋ยวเรารีวิวกินที่ที่ชื่นชอบนี่ก็คือตรงนี้นะ อันนี้คือหมูไอหมูหมักนะครับมันจะมีกลิ่นงาค่อนข้างชัดนะครับก็เลยจะชื่นชอบเป็นพิเศษเนาะน้ำก็จะมีน้ำดำกับน้ำหม่าล่านะครับมีน้ำใสละเราเป็นมาเอามาเป็นน้ำดำกับน้ำหม่าล่าเนาะมีหลายน้ำนะครับอู้อันนี้ อันนี้เนื้อหมักนะครับเดี๋ยวเราลองชิมเนื้อหมักดูเนื้อหมักก็จะมีรสชาตินะส่วนไอเนื้อเพลนมันก็โอเคนะใช้ได้นะครับเดี๋ยวเราใส่ขออนุญาตนะครับผม <laughs> เนื้อวันนี้มีไม่ครบนะก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับสองอย่างสามอย่างเนี่ยมาไม่มีไม่ครบเพราะว่าอาจจะหมดไปแล้วหรือไม่มีแต่แรกไม่รู้นะครับโอเคใส่หมดเลยนะครับแล้วรอสักพักไอไอตัวนี้สุกเร็วนะมาดูเอกลักษณ์ของร้านนะก็คือหม้อนะครับที่เป็นหม้อรู้สึกว่าจะเป็นเป็นเหล็กปะ เป็นหินอ๋อหม้อหินนะฮะเวลาจับเนี่ยมันก็จะร้อนหรือเปล่าเฮ้ยร้อนร้อนพอได้นะอ๋อตากล้องบอกโดนไปแล้วหนึ่งแผล <laughs> แล้วก็ หินเนี่ยจะหนักนะครับแล้วก็การนำความร้อนจะก็ก็ก็ดีนะอ๋อคือมันเก็บความร้อนได้ดีหม้อร้อนแต่ว่า มันไม่เดือดขนาดนั้นถ้าแก๊สดับไปแล้วเราสามารถกินต่อได้อ่านี่ตะกี้เอาลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาชิมนะครับ ไอเนื้อแต่ละอย่างเนี่ยกับไอน้ำหม่าล่านี่แหละนะครับชิมไม่เฉยนะครับเดี๋ยวเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์เดี๋ยวจะให้เชฟทันนะครับในการพูดนะครับผม เนื้อก็โอเคนะสุกเร็วกินง่ายเพลนๆน้ำจิ้มก็โอเคนะทั่วไปเลยลองน้ำจิ้มอ่าน้ำจิ้มอะไรพริกเกลือใช่ไหมเขาเรียกพริกเกลือป่ะเออเออซีฟู้ดเนาะ เปรี้ยวนำนะฮะ เขาพูดเรื่องอะไรกันวะห้าสิบเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้เต็มเฟซเลย
ตกขาวอ่ะ
<laughs> จากเชื้อราหรือว่าจากเชื้อแบคทีเรียอันนั้นตกขาว <laughs> โอเคขอตัวกินก่อนเดี๋ยวว่ากันต่อ กินมาแล้วเรียบร้อยเป็นไงบ้าง Oyasumi
วันนี้เรามากันถึงร้าน Oyasumi แล้วครับผม
Oyasumi ชาบูนะครับก็กินแล้วนะแต่ว่าขี้เกียจพูดข้างในร้านนะครับเราจะมาสรุปกันในรถนี่แหละ
ครับผม อ่า
อ่าอะไรนะกระบะสตูดิโออีกแล้วแต่วันนี้ไม่ใช่นะมานั่งเฉย
<laughs> เอางี้นะครับผมในความรู้สึกของผมนะวันนี้เราเลือกกินในราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าเป็นเซตเนื้อจะมีสองราคาคือสามเก้าเก้ากับสองห้าเก้าเป็นเซตหมู
ครับ
โอเคครับวันนี้ที่เราเข้ามาก็จะมีเนื้อที่หมดก็มีเนื้อหนอก กับอ่าสันคอของเนื้อ
น่าเสียดายเนาะ
ก็มันก็จะนุ่มๆหน่อยอ่า
เพราะว่าราคาเต็มก็เราก็อยากจะได้กินอะไรเต็ม
โดยสรุปนะครับผมเนื้อคุณภาพถือว่าโอเคใช้ได้ในราคานี้
ๆครับ เนื้อโอเคใช้ได้เลย
เนื้อโอเคทั้งทั้งเนื้อ เนื้อเนื้อวัวแล้วก็เนื้อหมู
อ่ะ
เนื้อหมูก็ใช้ได้
เนื้อหมูโอเค
แต่ร้านนี้ถ้าพูดถึงข้อดีก่อนเนาะ
ครับ
อย่างที่เด็ดสำหรับผมนะก็คือหมูหมัก
หมูหมักใช่
หมูหมักที่หมูหมักธรรมดาธรรมดาเนี่ย
พี่ก็ชอบหมูหมักที่สุด
เป็นร้านแรกเลยที่เรากินมาและเคยกินมาที่เรากินหมูหมักอร่อยในร้านแรกเลย
อืม
ปกติเราปกติเราจะไม่เจออะไรที่มันอร่อยแบบนี้
อืม
ใช่
นั่นแหละ
เรามา
มันจะเหมือนกลิ่นน้ำมันงาด้วย จะมันจะค่อนข้างเออ signature นิดนึง
ครับผมก็อันนี้ก็อร่อยสำหรับผมผมคิดว่า ด้วยความที่วันนั้นวันก่อนเราไปกินหมูจุ่มที่ต้นยาง
อ่า
เราเจอโคตรความเผ็ดร้อนแรงของ
เข้มข้น
ความเข้มข้นของหม่าล่า
ครับ
พอเรามากินวันนี้เราผมถ้าความรู้สึกผมรู้สึกว่าเขาต้มเป็นหม้อใหญ่เอาง่ายๆเหมือนที่วันที่เราไปกินอ่ามื้อโดยบีฟ
อืม
ไม่ได้คนน้ำจิ้มอันนี้ผมก็คิดว่าเขาคงไม่ได้คนน้ำซุป
<chuckles>
น้ำซุปจืดมากครับผม
น้ำซุปน้ำซุปจืด ดูดูมันสีมันร้อนแรงนะ แต่ว่าพอกินมาแล้วมันไม่เข้มข้นเท่าไหร่
อ่า รสน้ำซุปดำแทนที่จะหวานหอมกลมกล่อมไม่มีเลยครับกว่าที่รสชาติจะออกมาอย่างเงี้ยคือ
ใสเลย
หลังจากที่เรากินเราเราเอาหมูลงไปชุบจนเราอิ่มแล้วอะ
ครับ
พออิ่มปุ๊บไปชิมอีกทีน้ำซุปกลมกล่อม
เอ้ยหรือว่าเราเรา
จริงๆอะน้ำซุปของเขาอร่อยพี่แต่ผมว่าด้วยความที่เหมือนคนเยอะแล้วเขาปรับปริมาณมันเลยทำให้มัน
อ๋อ
drop ลงมา มันมี
คนเยอะนะ คนเยอะนะ เข้าไปคนเยอะนะเออ
ใช่ นี่คือความรู้สึกผมว่าผมรู้สึกเหมือนว่าคือเหมือนเขาเขามันเจือจางอะ
ใช่ใช่
ส่วนตัวของวันนี้เรากินหม่าล่าด้วย
อ่า
ตัวหม่าล่าผมก็รู้สึกว่าจริงๆอะรสชาติมันต้องเข้มข้นกว่านี้
ครับ
มันจะอร่อยกว่านี้นะมันมีความแสบของมาแต่พอเรามากินเนี่ยมันจางเหมือนเขาตอนเขาต้มผมรู้สึกว่าเหมือนอันหนึ่งเลยอาจจะไม่ได้กวนหม้อสองเขา คน สองเขาอาจจะใส่น้ำเยอะเกินไป
อันนี้คุณกำลังพูดถึงเรื่องน้ำซุปเนาะอ่าน้ำซุป
น้ำซุปเพราะว่าผมคือมันผมเซ็งอะในราคาที่เราจ่ายไปสามเก้าเก้าแต่น้ำซุปแต่คือเราได้ความเราเราได้เนื้อคุณภาพแต่น้ำซุปมันไม่ไม่ไม่
อืม
work อะ
อืม
มันมันก็ไม่ไหว ต่อมาเราจะมาพูดถึงเรื่องน้ำจิ้ม
ครับ
น้ำจิ้มก็จะมีน้ำจิ้มแดงน้ำจิ้มเขียว
น้ำจิ้มแดงน้ำจิ้มเขียว
อย่างที่เราถ่ายไปแล้ว
แล้วก็น้ำซีฟู้ดพอนสึ
แล้วก็จะมี รู้สึกผม
อืม
ไม่ประทับใจเลย
จาง
ผมไม่ประทับใจเป็นร้านแรกที่ผมไม่รู้สึกว่าไม่ประทับใจน้ำจิ้มเลย
<chuckles> เพราะ
มันมันเป็นเบสกลางๆทุกอย่างเลย
เอ๊ะหรือว่าเขาเน้นให้เราใส่เติแต่งแต่งเติมเองวะ
อ่า ก็ส่วนหนึ่งแต่ปกติถ้าถ้ามันควรจะอย่างผมผมเป็นคนที่ไม่ค่อยจะเติมน้ำจิ้มที่เห็นถ้าผสมผมก็จะผสมมาสองอย่างเลยผมจะไม่เติมว่าเราจะได้รู้รสชาติของเบสร้านนั้น
อืม
ผมเลยอ่ะผมเลยเข้าใจว่าเอ๊ะไปเน้นพอนสึแต่พอไปเน้นพอนสึปุ๊บมัน
อืม พอนสึ
มันก็จืดอารมณ์สุดท้ายก็เหมือนผมกินเปล่าๆกินเนื้อ
จืดนะ อืม
กับน้ำซุปแต่น้ำซุปก็จางน้ำจิ้มก็จางก็เลยแบบหรือว่าผมก็อาจจะว่าอาจจะเป็นว่าผมหรือเปล่าผมกินรสจัดหรือเปล่าอะไรเงี้ยพยายามตั้งคำถามอะไรอย่างเงี้ยเพราะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราแจกสามเก้าทำไมเราดูคนอื่นกินแล้วมีความสุขอร่อยเงี้ย
อืม
จนสุดท้ายมาเจออ๋อเขามีของกินเล่นมีเกี๊ยวซ่าเกี๊ยวหมูทอดไก่ทอด
อืมอืมอืม เกี๊ยวซ่า คุณชอบอะไร
เอาง่ายๆคือเกี๊ยวซ่าก็เป็นเกี๊ยวที่แพ็คแพ็คสำเร็จรูปอะ
มาแล้วก็มาทอด
เกี๊ยวซ่าไก่ป๊อปที่เขามีให้อะ
อา
เขาทอดเองแต่บอกเลยว่าเกี๊ยวซ่าอร่อย
กรอบ
คนทอดดีไม่อมน้ำมัน
ใช่
กรอบทอดกำลังดีและ
แล้วผมเอามาจิ้มน้ำจิ้มนะ ซึมนะ อร่อยเลยน้ำจิ้มดำนะ
และร้อนทุกชิ้น
อา
เราไม่ค่อยเจอแบบนี้นะเหมือนทำสดอะทำสดมาแล้วเขาจะเขาจะให้มาหนึ่งที่มีสองชิ้น
ครับ ครับ
สั่งได้ทีละสองที่ก็คือสี่ชิ้น
อืม
ผมไม่อยากบอกเลยผมกินไปประมาณเกือบยี่สิบสามสิบที่
เดี๋ยว ๆ ๆ <chuckles> ถึงเหรอวะถึงนะ
ถึง
ถึงนะ <chuckles>
ถึงเพราะว่าตอนที่พี่ลุกไปถ่ายอะ
เออ
ผมสั่งมาอีกสี่
อ๋อ แล้วคุณก็ซัดคนเดียวเลย
ไอ ผมสั่งคนเดียวเลยเพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ผมอร่อยสุดอะ
ครับ
แล้วอีกอย่างคือผมวันนี้ผมเฟลอย่างคือไปกินไอศครีมโดยส่วนตัวผมเป็นคนไม่กินลูกเกดผมไม่ผมไม่กินผมมันเป็นความฝังใจอย่างคือผมไม่กินแล้วมันเป็นไอศครีมลูกเกดผมคือผมคิดว่ามันเป็นไอศครีมคุกกี้มันเหมือนคุกกี้มากคือ
อืม แต่พอกินไปแล้ว
ผมก็คำแรกที่ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆที่ผมบอกคุณอะ
อา
แต่ผมก็ไม่ไม่ใช่หรือเปล่าผมก็เลยหันไปกินออกช็อกโกแลต
อา
ช็อกโกแลตผมก็ได้หันกลับมากินแล้วคือทีผมคายผมอารมณ์แบบอยากออกมาแล้วอะแม่แม่คืออย่างน้อยติดป้ายด้วยว่าเอาไงอย่างบางคนอะแพ้
อ อ๋อ
มันแพ้อย่างผมอะแพ้คือผมหายใจไม่ออกนะ
ลูกเกดนะ
ใช่เข้าใจใช่ไหมคือถ้าผมแพ้ผมหายใจไม่ออกเลยนะ
อืม
โชคดีที่ผมแบบมันมันจะหวานก่อนอะแล้วคนเราจะรู้สึกเหมือนคนเป็นมันไม่รุนแรงขนาดนะเหมือน จี ซี พี ดี ไม่ขนาดนั้นแต่ผมรู้สึก
อืม
บางทีถ้ากินในปริมาณมากเกินอย่างเงี้ย
อืม
ผมแพ้แล้วผมหายใจไม่ออกผมผมก็เลย
ก็คือไม่ชอบลูกเกดแล้วแหละ ว่าง่าย
ใช่ผมเคยเป็นแบบนี้ไงผมก็เลยฝังใจแล้วก็ไม่กินอีกเลย
ๆ อืม
แล้วพอมาเจอมันนี่พอเลยเฟลเลยเราเอาออกมาคุยกันในหน้ารถนี้ดีกว่า
อือๆ
เพราะว่าอีกอย่างคือคนเยอะแต่เอาจริงๆผมร้านเนี้ยผมเคยมากินตอนที่เขาเปิดใหม่ๆมันอร่อยกว่านี้ตอนนั้นตอนยังยังไม่มีโซนข้างหลัง
ครับ อา อา ๆ
มีแค่โซนโต๊ะข้างหน้าไม่เยอะขนาดนี้ด้วยแต่
คนไม่เยอะ
ใช่มันจะมันอร่อยกว่านี้
แต่ แต่ผม ผมว่าร้านนี้นะ เขาแนะนำมา ตอนแรกเพื่อนอีกคนแนะนำมาเนาะ ก็บอกซุป ซุปมันข้น มันก็ข้นแหละ แต่มันรสชาติมันไม่ได้จัดจ้านเท่าไร
อืม
นะครับ แล้วก็เนื้อดี โอเค อันนี้ยอมรับเนื้อดีนะครับ
อาจจะเป็นเพราะวันนี้ด้วยก็ได้เพราะวันอาทิตย์
ใช้ได้ คนเยอะ
เราใช่คนเยอะเขาอาจจะเติมน้ำซุปเนี่ยจริงๆควรจะมาซ้ำอีกสักรอบนึงแต่คงยังเป็นเซตหมูเพราะว่าผมว่าอร่อยอ่ะต้องชม
ก็ลองมาดูว่าน้ำจิ้ม เอ๊ย น้ำซุปเขาจะแก้ตัวได้ไหม
ใช่
อ่า ถ้าแก้เราก็ว่ากันอีกทีนะครับ
ครับแต่โดยสรุปแล้วถ้าเซตสองห้าเก้าผมมันน่าจะคุ้มนะ
โอ้ เออ
น่าจะอร่อยอีกอย่างไม่ใช่ลืมบรรยากาศร้านเขาดีครับผม
ใช่ๆๆสอง
เขามีสองโซนโซนโซนแอร์กับโซนธรรมชาติ
ครับ
โซนแอร์ก็จะได้บรรยากาศแบบเย็นๆหน่อยแต่เสียงอาจจะอุ๊กกิ๊กนิดแต่โซนข้างนอกก็สวยเมื่อกี้พี่ไปถ่ายเก็บบรรยากาศข้างนอกนะ
อืม ไม่ได้เก็บครับ <chuckles>
อ๋อสวยครับเพราะว่าเขาแต่ง
ก็ก็มีไฟแต่ง ตกแต่ง
มีไฟใช่
แต่ว่าก็อาจจะร้อนหน่อยยิ่งช่วงนี้หน้าร้อนนะ
เพราะว่าเอาจริงๆเมื่อกี้ที่เรากินเสร็จอะหลายๆเราเราเห็นหลายๆคนนั่งเนี่ยเขานั่งคุยกันนะเพราะบรรยากาศมันดูชิล
เออนั่งเสพบรรยากาศชิล
อารมณ์แบบเหมือนคาเฟ่เล็กๆเหมือนกันแหละ
ๆ อา ใช่
หลายๆโต๊ะนั่งคุยกันเหมือนบางคนก็เป็นคู่รักคู่อะไรอย่างเงี้ย
ร้านก็ เปิดเพลงเกาหลี
ใช
ญี่ปุ่น่บ้าง สลับกันไป
ใช่ครับก็ไม่ได้เราออกมานี่เขาอาจจะเปิดเพลงพี่แอดก็ได้นะ
อ้าว เหรอ โอเคงั้นเดี๋ยว
เอ่อแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะไปร้านนี้เมื่อกี้พี่พี่เขาแซวนิดนึงว่า
เออ ครับ
เอ่อจะสมัครพนักงานนี่ต้องสักก่อนหรือเปล่า
อ๋ออ๋อเอาสักเออสักกันทุกคนเลยเห็นแต่บางคนก็ไม่สักไปถามมาแล้วโอเค
เราไม่อันนี้เราแซวเฉยเพราะว่าเขาใจดีมากนี่นะครับแมสนี่นี่พนักงานเขาให้นะ
เออ
เพราะว่าแมสเราขาดเมื่อกี้
ตะกี้จะหยิบแมสมามันตึงไปไงก็ขาดแล้วก็เออแต่พยายามพยายามจะมัดแล้วพนักงานเอามายื่นให้
ก็ ขอบ ก็ขอบคุณร้านมากๆเลยครับอุตส่าห์ให้แมสมาอันนี้ขอบคุณจริงๆเพราะว่ามันใช้ชีวิตยากนะถ้าไม่มีแมสอะ
<laughs> เออ ใช่ใช่
ว่าเราว่าวันนี้เราก็ไม่ได้เตรียมสำรองเพราะเราแจกคนอื่นตลอด
เออแจกอย่างเดียว
ใช่หมดไม่รู้ตัวเลย
เออ
นั่นแหละยังไงก็เดี๋ยวโอกาสหน้ามาคุยกันใหม่เนาะ
ครับผมกับกระบะสตูดิโออ๋อไม่ใช่
เดี๋ยว ใช่เดี๋ยว
<laughs> คนละรายการ
เดี๋ยวคราวหน้าเราเดี๋ยวเรามาสรุปแบทแมนกันแล้วกันนะ
อ้าวโอเคได้ได้
อ่า ไอ้ที่ปู่ลอยเล่นไม่ใช่ละ <laughs> สวัสดีครับ
โอ้